นี่ น้ำ น้ำซุปโอเคมากเลย นี่นะคะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ กดให้จมน้ำหน่อย อืม ใส่ผักอันนี้แล้วหอมเลยค่ะ นี่นะคะ ซุป ซุปไก่ ซุปไก่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยนะคะ ใส่ ใส่ปิ่นโตก่อน ใส่ปิ่นโตก่อนนะคะ ปิ่นโตอยู่ไหนเนาะเอาชิ้นใหญ่ใส่บาตร นี่ ชิ้นใหญ่มากเลย เพราะว่ามันใส่ชิ้นเดียวเนาะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยนะคะ มันเทศไปอยู่ไหนละ ใครขโมย ใครขโมยมันเทศไป นี่นะคะ พอละ เยอะเกิน เต็มหม้อแล้ว เอ้ย เต็มถ้วย เห็ดหอม เห็ดหอม อืม แครอท แครอท หนึ่งปิ่นโตนะคะ อันนี้จะไปใส่บาตรนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณบอส สวัสดีค่ะ มาทำต้มซุปไก่นะคะ ต้มซุปไก่นะคะ มากินด้วยกันนะคะ ใครว่างก็แวะมานะคะ ขอบคุณน้องเอสนะคะ น้องเอสทักทายพี่หน่อย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องดา ฝาก ฝากดู ฝาก ฝากรบกวนดูให้พี่หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ หนึ่งปิ่นโตนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราย้ายมากินที่โต๊ะอาหารของเรา <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณน้องดา ขอบคุณน้องเอ็กซ์ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่แวะมา ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ นี่ส่วนอันนี้เราจะตักใส่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งตรงนู้นกัน เราก็ใช้หนึ่งชิ้นเหมือนกัน แต่เราจะกินหมดหรือเปล่าหนึ่งชิ้นเนี่ย นี่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ทักทายกันนะคะ ก็ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละน้องดา ขอบคุณนะคะ กินมันเทศดีกว่า มันเทศนี่อร่อย ร้อนและร้อนและ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกันนะคะ นี่นะคะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ ไปค่ะ เราไปกินข้าวกันนะคะ